ผมจะกินมะเขือเนี่ยครับผม ลองกัดมะเขือดูนะครับ <laughs> อืม อันนี้ก็จะมีตับมีเครื่องในนะครับ โอ้ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ออคาไม่ชุงไม่ชุงไอ้ก็เขาพ่อแม่พี่น้องเขากูก็ค่ะ วันมื้อนี้ข้าวเดี๋ยวมากินก้อยเนื้อนะครับ วันนี้ผมจะมากินก้อยเนื้อนะครับ หรือว่าจุ๊เนื้อนะครับ วันนี้ก็จะกิน ข้าวแลงกันนะครับ เรามากินกันเลยนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวผักกับก็จะมี อ่า นี่ว่านว่านผมเขาเรียกว่าผักเขียวตอง แล้วก็ผักกาดขาว ผักไผ่มะเขือนะครับ กินก้อยเนื้อจุเนื้อกันนะครับผม มาเนื้อครับ มามามา ออค่ะมาค่ะมาค่ะ กินข้าวจ้อมกันนะครับเนาะ มาเนื้อพ่อแม่พี่น้องเนื้อกินข้าวน้ำกันนะครับ กินข้าวแลงน้ำกัน กินกับก้อยเนื้อจุ๊เนื้อ หรือว่าซ่าเนื้อนะครับ ก้อยเนื้อจุ๊เนื้อ ขมๆลำๆนะครับ ถ้าไม่ขมไม่อร่อยนะครับ นี่ขมแซ่บมากเลย มาเนื้อครับ เอาข้าวเหนียวชิมแบบนี้เลยนะครับ อืม อร่อยมากเลย <laughs> มาเนื้อมาเนื้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับ กินข้าวนำกันนะครับ อืม ผมจะกินมะเขือเนี่ยครับผม ลองกัดมะเขือดูนะครับ <laughs> อืม โอ้มะเขือหนุ่มหนุ่มนี้จังเลยอ่ะ อันนี้ก็จะมีตับมีเครื่องในนะครับ โอ้ สำหรับคนเพื่อนๆที่ไม่กินดิบก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับผมดิบหรือสุกก็ชอบกินหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อืม กับข้าวล้ำจังเลยอ่ะโหอร่อยมากครับ กินก้อยเนื้อจุเนื้อซ่าเนื้อกันนะครับผมนี่กำข้าวเหนียวใหญ่ๆแบบนี้นะครับชิมลงไปแบบนี้ อืมขม ขมขมแซ่บๆ สมุนไพรนะครับสมุนไพร จุเนื้อซ่าเนื้อแบบนี้ไม่ได้กินนานแล้วครับหลายเดือนละ ลำแต๊ะแต๊ะหวานแต๊ะแต๊ะครับหวานแต๊ะครับ ก็ก็ขอให้กินก็ลองกะสิกินด้วยครับเนาะ ลาบก้อยออมจะ <laughs> จูเนื้อควายนะครับ อ๋อ ขมแซ่บ <coughs> ขมขมถึงจะแซ่บนะครับ อ๋อ คำใหญ่ๆนะครับ อ๋อ นี่ครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนไม่กินดิบก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ตับนะครับ กินตับ นี่เลยครับผม นี่ครับ ลองกินผักอันนี้ดูนะครับ ว่าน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 ผมเขาเรียกผักไผ่นะครับเมืองไทยก็น่าจะเรียกผักไผ่อยู่ อืม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเลยนะครับ ไว้ก็ขอเตือนเข้ามาด้วยใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันพอครับ อืม อืม ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ อืม ผมจะชอบกินผักแบบนี้มากกว่านะครับ ตับครับผมตับ อืม โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมและติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามและกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูผมนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ รับทุกคอมเมนต์นะครับ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับคำสื่อสารหรือว่าคำพูดบางคำนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับ มีอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย